เฮ้ยรับไวมาก ฮัลโหลทุกคนให้มาง้อ
ฮะ
ทุกคนให้มาง้อเธอเนี่ย
ร้อนเหรอ
ใช่ให้มาง้อเพราะว่า EP 6 ทุกคนร้องไห้หนักมากไม่ยังไม่ได้ง้อเลย
จัดมา ร้องไห้เพราะว่า เสียใจที่คุณควีนบอกเลิกหรือว่าร้องไห้เพราะว่าเนี่ยบอกเลิกหรือว่าร้องไห้เพราะว่าน้องเบฟบอกเลิกหรือว่าร้องไห้เพราะว่าน้องเบฟมอมหรือว่า
เฮ้ยแต่ว่า EP 6น้องเบฟไม่มอมนะน้องเบฟอาบน้ำแล้ว
ได้อาบน้ำอยู่แป๊บหนึ่งอะ ได้อาบน้ำอยู่แป๊บหนึ่ง
ทุกคนจะให้หนูขี่อะไรไปง้อพี่เหนือดีคะ
ทำไมหนูเป็น
หนึ่งยีราฟ สองม้า สาม นกกระจอกเทศ ทุกคนกดเลขมาค่ะอยากให้ไปง้อด้วยอะไรขี่ช้าง
เรื่องเนี้ย
ขี่ม้าโอ้ยมีคนบอกให้ขี่โลมา สาม นกกระจอกเทศ ไม่แต่ทุกคนรู้ไหมว่าพี่เหนือมีนกกระจอกเทศจริงๆอะ
ใช่นะมีจริง
ใช่พี่เพราะว่าน้องอะเคยพูดขึ้นมาว่าแบบเคยเห็นคลิปไวรัลที่เป็นนกกระจอกเทศแล้วก็เลยแบบเอออยากลองขี่เพราะว่าแบบมันดูตลกแล้วพี่เหนือก็ มีนกกระจอกเทศจริงๆที่ไหนนะของพี่เหนือ ที่สุพรรณใช่ไหม
อืม ไม่ที่สระบุรี
อ๋อเป็นนกกระจอกเทศแต่พี่เหนือมีม้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เห็นไหมทุกคน
เนี่ยขี่ม้าเป็นไหม
คือเลิศมากพี่เหนือมีม้าของตัวเองมีนกกระจอกเทศของตัวเอง ฉันชอบมากเธอ มีสัตว์อะไรอีกเพิ่ม
เลี้ยงหมาหนักไหม โอ้ยแล้ววันนี้เธอสวยแล้วฉันแบบหน้าสดมากแม่
วันนี้ไปถ่ายรูปมาจริงๆทุกคนรู้แหละไปถ่ายรูปอะไรอะเพราะว่าไปถ่ายคนเดียว ก็เป็นรูปโปรเจกต์ของอายุ
อืม
22 ครั้งแรกนะคะจริงๆเดี๋ยวลงวันพรุ่งนี้เลยแล้วก็ฝากทุกคนรอชมด้วยนะคะรูปสวยๆจาก 22 ปีครั้งแรก
เก่งมากจะเกิดแล้ว
แล้วจะเกิดแล้ว
เอ้ยหมายถึงเกิดแล้วแต่ว่า กำ
<laughs> จะเกิดแล้วอ๋อตอนนี้หนูยัง
หมายถึงว่าเก่งเก่งมากที่จะโตขึ้นอีกหนึ่งปีแล้ว
ใช่ แซวแซวน้องแซว พรุ่งนี้ฝากบอกพี่แสงหน่อยพรุ่งนี้อยากกินอันนี้ด้วย อยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยเห็นเธอส่งมากินวันเนี้ย ฉันอยากกิน
ได้ เดี๋ยวนะซื้อไว้ให้
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวซื้อไว้ให้
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปตั้งแต่เช้าเลยเธอรอ กิ้งกิ้งโทรศัพท์จากฉัน
ได้เดี๋ยวจัดการไว้ให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่หนูโดนพี่แสงอันนี้แล้วนะ ระงับการแลบลิ้นแลบลิ้นกับหมา
ทำไม
<laughs> แลบลิ้นกับหมาไม่ได้แล้วฉันต้องทำเบา
ต้องมาเบาหน่อยนิด
ๆแม่ต้องทำเบา
จะนอนกี่โมงคะพรุ่งนี้ตื่นกี่โมง
พรุ่งนี้นัด6:30ใช่ไหมน่าจะถึง6 โมง
ใช่แต่เหนือเริ่ม6 โมง
อ่ะงั้นเดี๋ยว6 โมงเจอกัน
ได้เลยมาเร็วๆก็ได้
โอเคเดี๋ยวไปนอน นอนเหรอ
นี่ยังไม่ได้ลบหน้ายังไม่ได้อะไรนะเนี่ย
หนูเหรอ
ใช่หมายถึงเธอไงเดี๋ยวเธอก็นอนดึก
ใช่ ใช่เพิ่งแบบเสร็จมาปุ๊บถึงนี่ก็3 ทุ่มกว่าแล้วก็เลยแบบอ่ะมาพูดคุยกับทุกคนหน่อยเพราะกลัวว่าพรุ่งนี้อ่ะจะแบบไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย ใช่
ไม่เป็นไรเรามีเวลาให้ทุกคนอยู่แล้ว ตื่นเต้น
ใช่
ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้ จะเกิดแล้วนะ
ตื่น ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแบบ แต่ว่าวันจริงๆวันที่ไปเก็บโปรเจกต์น่าจะตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าไปเห็นของจริงครั้งแรกเพราะตอนนี้เห็นจากที่ทุกคนถ่ายรูปมาอะไรอย่างงี้ก็แบบ ชอบมากๆแล้วแต่พรุ่งนี้ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ามีอันนี้ด้วยไง รวมพล
ใช่ก็อาจจะมีเล็กน้อยดูซิว่า
ใช่
มีใครจะมา หาเธอบ้าง
ใช่พรุ่งนี้จะมีรวมพล ได้เจอแฟนคลับในวันเกิด เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าปีนี้เป็นวันเกิดปีแรกที่คนอวยพรให้เยอะมากๆขนาดนี้
ดีแล้วทุกคนรักเธอ
ทุกคนก็รักเธอเธอรักฉันไหม
รักค่ะ
อัดทันเปล่าเมื่อกี้ อัดทันหรือเปล่า
ทุกคนกำลังบอกว่าเหมือนเราคุยกันสองคนอีกแล้ว
อ้าวโอเค ลูกสาวแม่ก้อยใช่หนูแม่หนูเองค่ะ <laughs> มาบอกรักกลางไลฟ์โอมดขึ้นแล้วตอนนี้ เห็นหนูไหมคะพี่ๆเห็นค่ะ
เห็นค่ะทุกคนเห็นนะคะ
<laughs> พวกเรายังเห็นทุกคนอยู่นะคะ
ทุกคนเรายังอยู่นี่เรายังคุยกับทุกคนอยู่จริงๆ
เฮ้ยน่ารัก
นั่นหรอ
ถ้าอยากซื้อแมวให้ฉันไหม
เราบอกแล้วว่าเราสงสารมัน จริงๆ
ฉันอยากเลี้ยงแมวมาก
ไม่ได้สงสารเพราะว่าเธอแบบเป็นคนเลี้ยงแต่แบบเหมือนสงสารที่แบบ เพราะว่าแบบเดี๋ยวเธอก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้น้องเก็ตไหม เพราะว่าขนาดหนูย้ายมาหนูก็ไม่ได้พาน้องหมาที่บ้านมา
ก็ โอ้ยอยากเล่นหมาเธอมากฉันหมั่นเคี้ยวมากครั้งนั้นฉันไปเล่นอ่ะฉันสนุกมากเลยมันเหมือนหมีเนาะ
มันหมีเดี๋ยวพาไปเจอที่บ้าน
อันนี้ไปดูอันนี้ด้วยนะนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศไปนู่นไปนู่นเลยสระบุรี
อ๋อ มีกี่ตัวนกกระจอกเทศน่ะ
โหนานมากแล้วจำไม่ได้แล้วว่า
มันตัวใหญ่มากไหมเธอเคยขี่ไหม
ไม่เคยค่ะ
เธอไม่เห็นเหรอที่ต่างประเทศเขาขี่นกกระจอกเทศแล้วเขาก็วิ่งอ่ะ
ฮะ
เคยเห็นปะ ถ้าเธอเห็นเธอต้องขำแน่เลยเดี๋ยวฉันส่งให้ดู
อ่าได้ค่ะ เออทุกคนบอกเหนือทีเคอีกแล้ว
เหนือทีเคไอ้ พี่ดิดวันนี้พี่ดิดมา
เขาบอกว่าช่วงนี้พรบกำลังอะไรนะแบบคลายปะ ใช่ไหมเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็วันนี้ก็ลงไปหนึ่งโพสต์นิดหนึ่ง
ฮะ
ยังไม่เห็นเหรอ
ยัง
อุ๊ย
ไปถึงโพสต์อะไรอ่ะ
ในนี้แหละ
ใน ฉันยังไม่เห็น ฉันไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยวันนี้ฉันเพิ่งกลับมาฉันก็มาขึ้นไลฟ์เลยเนี่ยแล้วก็เล่นใน X แป๊บหนึ่ง ลงอะไร
คนบอกว่าให้ไปดูให้ไปดูไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรหรอกทุกคนจริงๆจริง
จริงปะเนี่ย ขอเปิด iPad แป๊บหนึ่งได้ปะ
ๆอ่ะไปไป
แป๊บหนึ่งทำยังไงดี
ทุกคนช่วยด้วย
เฮ้ยแต่ว่า ถ้าเปิด iPad มันต้องเชื่อมกับเน็ตเดี๋ยวเน็ตมันค้างปะไม่เป็นไรแต่ไปตามดูนะ
ได้จ้า
ยังไม่เห็นเลยยังไม่ได้เล่น TikTok เลยวันนี้
อ่ะเดี๋ยวส่งใน
อ้าว ส่งจริงค่ะทุกคน <laughs> พี่เหนือส่งให้จริงพรบฮะพรบไม่รู้เรื่องเลยวันนี้อ่ะพรบไปทำงานมา กรีดเหรอกรีดเลยเหรอ แล้วไปจริง ไปส่งคลิปให้ โอเคทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ ทั้งพรบและก็พี่เหนือด้วยนะคะ เป็นลมเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล
ฉันดูไม่ได้อ่ะฉันต้องดูอีกเครื่องนึง
ได้หมดแล้วแต่
เดี๋ยวตามไปดูนะเดี๋ยวพรบมา เดี๋ยวพรบมาคอมเมนต์
ไม่เหนือส่งในอีกเดี๋ยวส่งในอีกแอปให้ที่เหนือส่งกินข้าวให้ดู
ยังไม่เห็นเลย ใช่ใช่พี่เหนือส่งให้อีกแอปให้ไปถึงอะไรนะ
คลิปที่พรบยังไม่ได้ลงอะค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ลงเหรอ
ลงไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีใครมาตรวจงาน
อ๋อยังยังยังเดี๋ยวรอลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวเข้าไปดู
แต่ ทุกคนบอกว่าให้ดูเลย
ไม่ได้มีโทรศัพท์เครื่องเดียว iPad มันต้องเชื่อมกับเน็ต
เอาไปเปิดดิปั๊ เอาไปเปิดแป๊บหนึ่ง มันไม่หายไม่หายเดี๋ยวเหนือรอตรงนี้
หรอมันจะ ไม่ค้างหรอ
ค้างแป๊บเดียวไงไปดูเสร็จเข้ามามันก็เหมือนเดิม
โอเค โอเค
อืมทุกคนช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย จะโดนไหมน้อง ไม่ได้บอกไงไม่ได้บอกน้องว่าลูก เดี๋ยวกลับมาน่าจะกรี๊ด ไม่หรอก
เธอเสยผมด้วยเหรอ เธอใส่แล้วเธอเสยขึ้นมันก็เห็น แล้วเธอทำท่าแบบนี้ด้วย Oh my god
เอ้ย
ทำไมหนูเพิ่งเห็น ทำไมฉันเพิ่งเห็นอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรทุกคนเขาอนุมัติแล้ว
ถูกคลิปปะเนี่ยเธอลงคลิปนี้เลยเหรอ
คลิปนี้
แรงมาก
อ่ะแป๊บนึงนะด้วยความที่ไม่แน่ใจว่าส่งคลิปถูกให้น้องหรือเปล่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเล็กน้อยแล้วกันให้น้องดูให้น้องดู เป็น reaction สำหรับ
โอเคมา
เป็น <laughs> เอ้ยแล้วฉันมาเผาตัวเองทำไมฉันเหมือนกำลังแบบกำลังจะ ฆ่าตัวตายเลยอะตอนเนี้ย
ตอนนี้ฉันทำหน้างงมากเพราะว่าเพิ่งเห็น รีเอ็กพรบลง ไม่ลงได้แต่ตกใจเฉย
อย่าตกใจนะที่รักก็เฮ้ย
โอเค
เปล่าไม่มีอะไร อ่ะ
Reasons that you got.
ขมับเลยเหรอ แค่นี้เองแค่นี้เองไม่มีอะไร
กางเกงเธอมันเริ่มต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วนะ
ขอโทษมันหลวมอ่ะ
เธอถ้ากางเกงเธอต่ำลงไปเรื่อยฉันซื้อกางเกงให้ใหม่กางเกงเอวสูง แล้วซื้อกางเกงเอวสูงให้
ได้เดี๋ยวใส่ ได้ค่ะ
ค้างปะหนูค้างไหม
ไม่ค้างไม่ค้าง
โอเคเต้นสู้บ้าง โอ้โหแตงกวาเต้นแต่ลูกทุ่ง
จัดไปเลย
แตงกวาเต้นแต่ลูกทุ่งนี่สิได้เดี๋ยวรอเจอแตงกวาเต้นเดี๋ยวไปฝึกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอนะคะ มันเห็นร่อง11ชัดมากเธอเห็นไหม มัน
อืมเห็นไหมคะ
กางเกงมันลงไปข้างล่างเยอะมากเลยนะ
มันก็กางเกงมันหลวมไงแต่ว่าไม่ได้เป็นไร
ถ้ากางเกงเธอมันยางมันตายฉันจะซื้อกางเกงให้ไหม
เอวมันยืดหมดแล้ว
กางเกงมันยางมันตายหมดแล้วนะ
ไม่มีตังค์ซื้อใหม่อ่ะ
เฮ้ยเท่าไหร่ มีอยู่13 บาท เอาไหม
มันมี15 บาท
28 บาทน่าจะซื้อได้ตัวหนึ่งอยู่แหละ13 บาทกับ15 บาทรวมกัน
ตอนนี้ทุกคนจะน่าจะคิดการโดเนทในการซื้อกางเกงให้เหนือใหม่
คือหนึ่งซื้อกางเกงสองเปลี่ยนยางยืดเธอจะเอาไหน เอากางเกงตัวเดิมไปเปลี่ยนยางยืดให้มันเป็นเอวสูง <laughs> แต่เมื่อกี้เรากระซิบกันอะแต่ลืมหรือเปล่าว่าทุกคนได้ยิน
อืม เหมือนก็แบบ ไม่
กระซิบทำไม ทุกคนถามว่ากระซิบทำไมคะ
นั่นสิคะทุกคน มีบอกว่า
ตอนนี้ทุกคนขำขำเยอะมาก
ไม่บอกว่า
เธอนี่ไงทุกคนบอกว่าวันนี้โปร11 11ยังมีโปร11 11อยู่
อ๋อ
กางเกงมันจะลดราคา
ไม่เคยกดทันเลยพวกเนี้ยแบบชอบชอบหลับหลับก่อน
แต่เมื่อวานกดเสื้อมาตัวหนึ่งละ
เก่งมาก
เสื้อ ใส่นอน
จะใส่นอน
เสื้อแบบคุณควีน
ซึบจะไปใส่กับจะไปใส่ที่ไหน
แต่กับเธอไง ฉันซื้อมาด้วยการนี้เธอก็รู้ว่าชุดนอนฉันอะมีแต่ อะไร หมี
ถ้าใส่กับเหนือโอเค
เราใส่ด้วยกัน
ได้
สั่งมา สั่งมาเดี๋ยวใส่ด้วยกัน
นะ อ่าได้ได้
มัน 11 11พอดีมันซื้อราคาถูก
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เธอเลือกให้
ก็ต้องเป็น สี สีที่เราใส่หรือเปล่าสีขาวอะ เฮ้ยเราคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยเราพูดไปเรื่อยมากวันนี้
ได้
คนถามถึงกางเกงคู่น่ะเหรอ
<laughs>
ไม่ใช่หมายถึงชุดนอน ชุดนอนที่เราใส่ในเรื่องอะชุดนอนคุณควีนอะ
อ่า
ทุกคนบอกอ๋อให้ซื้อกางเกงก่อน
คิดมั่ว
ซื้อกางเกงก่อนตอนเนี้ย
นี่กางเกงมันหลวมจริงๆแบบว่า
เฮ้ยทุกคนเซลสีคิ้ว คนมันสีคิ้วปกติแต่ว่าอันนี้มันไฟมันอันนี้ ไฟมันสะท้อนลง นี่สีคิ้วปกติ
สรุปพรุ่งนี้เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ไหมจะได้เดี๋ยวเตรียมให้
ใช่ เฮ้ยจะง่วงไหมอ่ะ
ใครง่วงเหนือเหรอ
ไม่กินข้าวเหนียวอ่ะมันจะง่วงปะ
อืมไม่ง่วง
แต่ว่าครั้งที่แล้วหนู
วันนี้เหนือก็กินข้าวเหนียวเหนือก็ไม่ง่วง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งดีกว่าครั้งที่แล้ว ที่ซื้อข้าวเหนียวหมูกรอบอร่อยมากร้านหนึ่งเดี๋ยวน้องสั่งไปก็ได้เดี๋ยวสั่งไปลงที่นู่น
ได้ ได้ได้เลย
อร่อยอร่อยร้านนี้อร่อย
ได้
เฮ้ยมันอ๋อมีคนเธอเคยเห็นกางเกงที่เป็นขานกกระจอกเทศปะ
หึ
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
เฮ้ยเดี๋ยวสั่งมาให้ใส่ เดี๋ยวสั่งมาให้ใส่นะ มันเป็นกางเกง
นกกระจอกเอ้ยนกกระจอกนกกระจอกตอกนกกระจอกนกกระจอก
นกกระจอกเทศ
กระ นกนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ
โอเค
ใช่มันเป็นกางเกงขายาวแล้วมันจะเป็นขานกกระจอกเทศข้างใน
ฮะแล้วทำไมมันเป็นขาข้างในอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นใช่ไหมได้ เดี๋ยวสั่งมา
ได้หมดปกตินะก็ให้เธอแต่งตัวให้ตลอดอยู่แล้ว
แต่อันนี้ถ้าเธอใส่ไปข้างนอกด้วยมันจะเลิศมากเลยนะเธออยากใส่ไปข้างนอกไหม
แล้วว่ามันต้องเป็นอะไรแปลกๆแน่เลยเนี่ยรอบเนี้ย
ไม่แปลกมันเป็นขานกกระจอกเทศจริง
โอเคได้ค่ะ
ๆโอเคเดี๋ยวสั่งมาสองอัน
ได้ค่ะ
ไม่ได้แกล้งทุกคนถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวพี่เหนือตกใจเดี๋ยวพี่เหนือใจไม่ดี
ไม่ต้องทุกคนไม่ต้องบอกตอนเนี้ยก็ใจไม่ดีแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันน่ารักมันน่ารักมันน่ารักจริง
โอเค
ๆนี่ไงเธอจะได้ใส่กางเกงเอวสูงของจริงละ ฉันซื้อให้เลยไงกางเกงนกกระจอกเทศอ่ะ
นี่ปิดพุงใช่ไหม ปิดพุงเดี๋ยวมีพุง
เธอสามารถ ใส่แบบ ดึงขึ้นมาสูงๆได้
ดึงขึ้นมาสูง
ใช่
โอเคได้ ถ้า
4M หัวใจ
เธอใส่เหนือใส่
ใส่สั่งมาสองตัวไง
คู่กัน
ใช่
ได้
เดี๋ยวใส่สองใส่ด้วยกันซื้อมาสองตัว
อ่ะได้ค่ะ
โอเคมีคนบอกว่าจะสี่ล้าน กดคนกดไลค์แล้ว
อุ้ยเก่งมากเธอเก่งมาก
เธอ เราลองแบบตั้งโพสต์ขายอะไรกันไหม เอาอะไรขึ้นมาขายดี
จะขายอะไรอ่ะ
ปักตะกร้าไงเธอคนดูขนาดนี้แล้วนี่คือโอกาสทองที่เราจะรวยเลยนะ
ได้งั้นเรามาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันดีกว่า
อ่ะนี่นะคะอย่างแรกเลยนะคะเราจะมาขายเป็นรีโมทแอร์นะคะตัวนี้เป็นรุ่น limited นะคะข้างในไม่มีอันนี้แล้ว ไม่มี
ไม่มีทาง
ถ่านแล้วนะคะเพราะว่าได้เอาออกไปที่เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้รีโมททีวีพังนะคะก็เลยเอารีโมทแอร์ถ่านรีโมทแอร์ไปใส่
เธอทุกคนบอกว่าเดี๋ยวปลิว เขาห้ามขายของปะถ้าไม่ได้ปักตะกร้า
อ๋อ เฮ้ยเธออย่าพูดออกจากข้า
อ้าว เมื่อกี้เธอพูด
อ้าวเหรอ โอเคงดขายงดขาย งดขายค่ะเฮ้ยเธอถ้าอย่างนั้นเราใช้โอกาสเนี้ยมาอันนี้ดีกว่า เรียกทุกคนเข้าด้อมพวกเรา
ได้ค่ะ
เอ้ยขายด้อมไปเลย ก็
เหนือไม่รู้ว่าเห
หึ
นือมีเหนือเพิ่งรู้ว่าเหนือมีเหมือนกัน
ด้อมเหรอ
ไม่รู้เรียกว่าอะไรรู้ว่าชื่อโลมา
แต่ฉันรู้ด้อมเธอตั้งนานแล้วนะเพราะว่าฉันอยู่
รู้ก่อนเราอีกเหรอ
เพราะว่าฉันเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเปิดแล้ว ฉันก็เลยแบบเออเข้าไปดู เข้าไปอยู่ด้วย
ว่าเหนือเพิ่งรู้
โอเคก็มีทั้งตอนนี้มีทั้งOpen Chat ของพี่เหนือแล้วก็ของแตงกวาเลยนะคะ ก็สามารถ ไปสแกน QR code ได้ที่บ้านลุงของแตงกวาแล้วก็พี่เหนือนะคะ
แล้วเหนือเข้าได้ไหม
จริงๆ เธอสามารถแฝงตัวได้
จริงเหรอ โอเค
เธอแบบแฝงตัวแบบ ไปเล่นเพราะว่าตอนเนี้ย บ้านฉันอะ เลิกลากันใหญ่แหละ เพราะ <laughs> ทุกคนรู้ว่ามีหนูอยู่ในบ้าน ไม่แต่หนูไม่ได้เข้าไปดูบ่อยทุกคน
เธอก็ไป
หนูไม่ได้เข้า
เธอไม่เนียนหรือเปล่า
ไม่หนูเป็นคนออกมาโพสต์นี่แหละ
เหรอ
ใช่ที่มาบอกว่าของขวัญวันเกิดน่ะ ก็เห็นทุกคนคุยกันว่าเออจะซื้อของขวัญวันเกิดอะไรให้ดีก็เลยอะ
อืม
แต่หนูไม่ได้เข้าไปดูบ่อยทุกคนคุยกันได้ตามสบายเลยหนูไม่ได้อ่านทุกบรรทัดนะทุกคน
ไม่จริงอ่ะ
มีการเมื่อวานหรือเปล่าเมื่อวานมีไปแปะสลิปด้วยได้ donate เข้าบ้านตัวเองไป <laughs> ช่วยช่วยช่วยทุกคนตอนนี้
เก่งมาก
ทุกคนไม่ต้องเลิ่กลั่กนะด้อมฝั่ง Open Chat แตงกวาก็ อ่ะ สนุกเลยล่ะ ไม่หลับไม่นอน
เธอ เดี๋ยวอีก5 นาทีเหนือลงแล้วนะ
อีก5 นาทีลงด้วย เพราะว่าเดี๋ยวไปล้างหน้า
จะอยู่ก่อนไหมจะอยู่คุยกับทุกคนก่อนไหมหรือว่าให้เหนืออยู่ด้วย
เดี๋ยวลงด้วยเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันเช้าไง รีบตื่นเช้า
ได้ รีบตื่น
ใช่รีบไปพักผ่อนกินข้าว ตอนนี้เราคุยกันจนลืม อ่าน
นั่นสิลืมอ่านคอมเมนต์
คอมเมนต์ ทุกคนถ้าทุกคนแบบว่า ถูกหวยสามารถส่งอันนี้ให้ได้นะ TikTok Universe ให้แตงกวาได้นะคะทุกคนให้พี่เหนือด้วย ส่งสองบ้านเลย
คืออะไรอะ Universe
เหมือน TikTok ใช่ไหมมันคือ TikTok Universe ใช่ไหมที่มันจะราคาประมาณ น่าจะหลายบาทอยู่นะ
อ๋อเหรอ
นี่แหละ
วันนี้ทุกคน
ถ้าเขาส่งมาปุ๊บเราก็จะรวยเลยแหละ
หืม
เอาไปซื้อแมว จะซื้อ
จะซื้อแมวจะซื้อแมวอีกแล้วอย่าซื้อแมวบอกเลย
ทุกคนรอบตัวตอนนี้บอกว่าแตงกวาหยุดซื้อแมวก่อนอย่าซื้อแมว ทุกคนไอ้ดอกไม้ช่อเงินอะยังไม่ได้แกะนะ ยังอยู่ แต่ถ้ามันเริ่มหายปุ๊บแปลว่านั่นแหละเอาไปซื้อแมว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ช่วยเลี้ยงนะไม่ช่วยเลี้ยงนะ
เอาไปเลี้ยงคอนโดเธอไง
ช่วยด้วย
เฮ้ยถ้างั้นเอางี้ดีกว่า เอาม้าเลี้ยงม้าเธอเอาม้าเธอมาเลี้ยงที่คอนโด
ฮะ ม้า
ม้าม้าตัวเล็กๆไงม้า
โพนี่เหรอ
หล่า
ม้าแบบเบบี้ม้าเหรอ
เฮ้ยเธอฉันอยากได้ ฉันอยากได้ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
อืมฉันอยากขี่ยูนิคอร์น
เดี๋ยวหามาแล้วก็เดี๋ยวใส่หมวกให้มาที่เป็น
แทงไอติมเหรอ แทงไอติมปากตรงหัวม้าเหรอ
ให้เอาไอติมปัก ให้เป็นยูนิคอร์น
เริ่มไปเรื่อยแล้ว ทุกคนบอกว่าเริ่มไปเรื่อยแล้วตอนนี้เธอหรือว่าฉันอยากได้นี่
อืม
ม้านิลมังกร
สุดสาครแล้วล่าสุด
จริงเธอมันหาไม่ได้นะถ้าสมมติว่าเธอหาซื้อม้านิลมังกรได้นี่เธอคือ เลิศเลยล่ะ คนไทยแท้
ถ้าเธออยากได้อะไรถ้าเหนือหาได้เดี๋ยวเหนือหาให้นะคะ
สุนทรภู่เป่าปีหรือเป่าขลุ่ย
รู้ว่าสุนทรภู่มีแฟนเป็นนางเงือก
อันนั้นมันพระอภัยมณีหรือเปล่า
สุนทรภู่คือใครสุนทรภู่คือคนเขียนหนังสือใช่ไหมอ๋อพระอภัยมณีพระอภัยมณีพระอภัยมณีเป่าขลุ่ยไม่รู้
ใช่
เป่าขลุ่ยปะ
เออคือไม่สุนทรภู่ไม่ได้มีแฟนเป็นนางเงือกนะตอนเนี้ย
เป่าปี่ ใครมีแฟนเป็นนางเงือก มีคนมีแฟนเป็นนางเงือกอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ สุนทรภู่เป็นคนแต่ง
อ้าวแล้วใครเป็นแฟนนางเงือก
พระอภัยมณี
ก็เป็นอ้าว
เขาคือคนละคนกัน
ผี ผีเสื้อสมุทร ใช่ไหม
ใช่ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทรเป็นอะไรผีเสื้อสมุทรเป็นยังไง
เป็นตัวไม่เป็นคนไม่ดี
เป็นผี เป็นยักษ์
ยักษ์ แต่ว่าเป็นยักษ์ใจร้ายใช่ไหม
ใช่ตอนแรกฉันคิดว่าผีเสื้อสมุทรจะคือนางเงือก แต่ไม่ใช่
พี่
ผีเสื้อสมุทรกับนางเงือกคือคนละคนกัน ใช่ไหม ใช่
แต่ นางเงือกเป็นคนใจดีส่วนผีเสื้อสมุทรเป็นคนใจร้าย ใช่ไหม
มันเริ่มยากแล้วเดี๋ยวขอไปอ่านมาอีกรอบหนึ่งไม่แน่ใจว่าจริงๆมีสองตัวใช่ไหมคะมีทั้งนางเงือกแล้วก็มีทั้ง
คุณว่าคุณ
ผีเสื้อสมุทร
อันนี้คือเรียกว่าวรรณคดีไทยใช่ไหม นิทาน
<laughs> เออใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นวรรณคดีนะ
ยากจัง
ใช่ใช่วรรณคดี
วรรณคดี
มีสองใช่ถูกต้องคือผีเสื้อสมุทรคืออีกตัวหนึ่งแล้วก็นางเงือกคืออีกตัวหนึ่ง
มีสอง ก็มีคนใจร้ายกับคนไม่ใจร้าย
แล้ว แล้วสุสาครคือลูกของใคร
ลูก ของ พระอภัยมณีกับนางเงือก ปะ
ใช่ปะ หนูไม่แน่ใจใช่ปะ
พี่เค นั่งเหนือเรียนป.1ถึงป.5เองนะ
เฮ้ยเธอฉันว่าสนุกมากเลยนะ
จริงเหรออุ้ย
จริง
5 นาทีแล้วนะ เนี่ยจะไปก่อนแต่ว่า
เฮ้ยเธอตอบถูกเธอตอบถูกได้
จริงเหรอเนี่ยจะไปก่อนแต่ว่าเธอคุย
เดี๋ยว อีก 5 นาทีเดี๋ยวน้องลงตาม
ต่อ ได้จ้าโอเคทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะคะ
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขี่ม้านิลมังกรไปหาเธอ
ได้ เดี๋ยวเราเอารถเราไปแรปเป็นรูปมันนิมังกรให้
อุ้ย โอเค โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายคุยกับน้องกันต่อเลยนะคะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
โอเคครับ
โอเคบาย